วิจัยเสร็จแล้ว
สวัสดี เราชื่อ Iday&Iyon เซตวิตามินเซลฟี่ หมอจับเราไปทำ paper เป็นยังไง ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเซอร์ไพรส์นะคะ KVKX Thailand เนี่ย
ได้ทำการวิจัยประสิทธิภาพไอยอน Iday โดยทีมนักวิจัย คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วันนี้มาฟังกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ แกะออกมาแล้วเนี่ยสารสกัดหลักๆที่เราใช้ใน Iday เนี่ย Red Orange Complex หรือว่าสารสกัดจากส้มเลือดนะคะ ถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ มีวิจัยรับรองเลยว่าสามารถลดกระบวนการอักเสบได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็มีแคโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์สูงมากๆค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ Green Acerola Cherry นะคะ ความเข้มข้นถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ มีคาโรทีนอยด์สูงนะคะ ฟีนอลิกสูง แล้วก็มีแอนโทไซยานินสูง สองตัวนี้ช่วยในการลดกระบวนการอักเสบของผิว ในงานวิจัยนี้เนี่ยมีการทดสอบหลักๆนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือทดสอบกระบวนการอักเสบของผิวนะคะ ถ้าเราโดน ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยการอักเสบอนุมูลอิสระมันลดลงได้จริงหรือเปล่านะคะ ข้อที่สอง เมื่อทิ้งไว้นานนานนานขึ้นเนี่ยมันยังคงเห็นผลดีจริงหรือเปล่านะคะ และข้อที่สาม มันสามารถลดกระบวนการการเกิด oxidative stress หรือภาวะตึงเครียดต่างๆในร่างกายเหล่านี้ได้จริงหรือเปล่าค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เมื่อเราทำการทดสอบนะคะ โดยเอาผนังเซลล์ของหนูทดลองนะคะ ไปผ่านการฉายแสง ยู วี เอ นะคะ เจ้าตัว Iday เนี่ยมีการลด อาร์ โอ เอส นะคะ นั่นก็คืออนุมูลอิสระต่างๆได้ดีนะคะ มันมีการลดลงของสาร free radical เนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ ลดเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเนี่ยลดได้มากถึง หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วเราก็ไปดูการเปรียบเทียบที่สองนะคะ คือการ induce ผ่าน ยู วี บี นะคะ การลดลงของตัว reactive oxygen species เนี่ยลดลงได้ชัดเจนค่อนข้างมากนะคะ ฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างดีเห็นผลดีนะคะ ในการลดกระบวนการอักเสบของผิวนั่นเองค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราทำการทดลองโดยให้ระยะเวลาผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นกราฟสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ เมื่อนานนานเข้าไปเนี่ยก็ยังเห็นผลดีในแง่ของการลดกระบวนการอักเสบนะคะ แต่ในช่วงแรกก็จะลดได้ดีกว่าในช่วงหลังนั่นเองค่ะ ผลการทดลองสุดท้ายนะคะ คือในเรื่องของ oxidative stress นะคะ ในการทดลองเนี่ยใช้เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ค้นพบว่าแม้จะมี oxidative stress หรือภาวะเครียดต่างๆในร่างกายเนี่ย เจ้า Iday ก็ยังคงสามารถลดกระบวนการการเกิด อาร์ โอ เอส ในเซลล์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีการทดสอบผ่านการฉายแสงฟลูออเรสเซนต์นะคะ ให้ดูว่ามีปริมาณเซลล์ผิวที่ตายลดลง ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อ induce ผ่าน Iday ที่มี ยู วี บี นะคะ เซลล์ตายเนี่ยจะน้อยลงนะคะ ฉะนั้นสรุปการทดสอบนะคะ จึงสรุปว่า Iday เนี่ยมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ ฉะนั้นรับรองได้ว่าสารสกัดที่เราใส่ไปในนี้เนี่ยเห็นผลดีนะคะ เราเอาสารสกัดในเมล็ดเนี่ยมาวิจัยให้เห็นกันไปเลยค่ะ ใครลองแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันนะคะ